สวัสดีครับเพื่อนๆช่องประภาสมะพร้าวบอนไซครับ มื้อนี้ผมจะมาอัปเดต ประวัติของ มะพร้าวตัวนี้คือมะพร้าวสู้ชีวิตครับ มะพร้าวสู้ชีวิต ผมจะมากรีดแล้วก็ลกยกรากครับเอารากเอาออกจากตรงนี้ครับมาใส่ตรงไม้ครับอันไม้ก็บ่บ่ บ่นั่นปานใดผมเปลี่ยนซื่อๆครับจากตรงนี้ครับ คือพ่อเปลี่ยนพ่อหยังวะติ ผมจิได้ถือโอกาสร้อยให้รากเขาร้อยน้ำครับที่ยกรากครับนี่ประมาณนี้ครับผมได้เตรียมไว้ความสูงซ้ำนี่ครับ ผมก็จีบ่เอาออกไอ้กรีดข้างล่างออก ข้างดินก็เสียไว้คือเก่าดินเดิมแต่ว่ามาตัดนี่ออกให้สั้นลงครับนี่ตัดให้สั้นลงแล้วก็กรีดน้ำ แล้วก็เอาใส่ในแก้วนี่ครับ ยกรากออกมาครับ ประวัติเขาไม่ธรรมดาเด้อครับมะพร้าวสู้ชีวิตครับมะพร้าวตัวนี้เขารอดมากครับออกแท่งนอกมากผมก็เลยมา เปิดให้เขาอีกหน่อยนึง บ่แม่นบ่แม่นเปิดให้อ่อนแล้วนำมากินอีกซะละ <laughs> บ่อย่างแท้ จอมโดนหมดกินนี่ตัวนี้จอมได้เด้ เอ่อเปิดให้เขาทีครับแค่น้อยเดียวครับบ่เห็นยังหลายบ่เขาบ่ให้เขาช้ำหลายครับอืม แล้วก็เรียกวัดเบิ่งครับแก้วปลาแก้วดีซ้ำใดผมก็จะเอาโชว์รากไว้ซ้ำนั้นครับ ผมบ่รู้ว่ารากสิยาวปานใดนะตัดจังซี่เขาต้องระวังนำครับผมนี่ ตัดจังซี่ต้องระวังนำครับ อืมคันบ่ระวังเผื่อมีหากออกมาไปโดนหากขาด ไปโดนรากขาดครับ มีดอย่าให้เลิกครับ อืม คันที่โยกขึ้นรากก็ได้รับความบอบช้ำครับ ก็เลยใส่วิธีนี้ครับ อืม บ่ให้รากได้รับความบอบช้ำ แล้วก็ตัดออกสีเลยครับเพื่อนๆตัดข้างลงเลย นี่ครับกรีดลงมาสีเลย นี่ครับ ที่นี่ถามว่าตรงนี้เอาออกบ่ผมก็จะเอาออกคือกันครับแต่ว่า ให้ดินได้อยู่ในลักษณะเก่า ถ้าเขาเอาออกเขาก็ตัดก้นเลยเอาดินเสริมยัดลง แต่นี่ผมจะเอาออกครับ จะง่ายมาก เอาออกดีกว่าจะง่ายเพราะว่าอย่าปล่อยให้รากเขาเสรีกว่านี้ครับ อืม ดึงสิขึ้นบ่ บ่ขึ้นก็อันตรายครับ ให้ดินเก่าเขาเหลืออยู่ก็ได้ครับ ผมช่ำได้เดือนกว่าๆเกือบสองเดือนนี่แหละครับบ่ทันโดนปานใดผมก็เลย อืม สิมายกขึ้นเบิ่งซื่อๆแล้วหากเขาแก่แล้วไหม ก็ถือโอกาสยกไว้เลยครับผม อ๋อต่อดินใส่อีกหน่อยนึงครับ พยายามที่ให้ บ่ให้ดินเก่าหลุด อืม พยายามที่บ่ให้ดินเก่าหลุด นี่ครับ วงหันปุ๋ยเกินจากต้นนั้น ดินบ่เอาทิ่มครับ ดินปุ๋ยเกินจากต้นนั้นบ่เอาทิ่มครับ เอามาใส่ให้ต้นนี้ครับต้นนี้จะได้ปุ๋ยครับ เออปุ๋ยเกินวงหันบ่เอาทิ่ม อืม เอามาใส่ให้ต้นนี้แทนครับ ครับผมจะยกไว้ระดับนี้ แต่ผมก็จะเอาดินยัดลงกลางๆให้แน่น ผมก็จะทำความสะอาดออกให้เห็นรากครับ คือ รากมันแก่แล้วผมก็เลยโชว์รากขึ้นมาระดับหนึ่งครับ อืม ดินมีปุ๋ยใส่เขาน้ำ เขาจะได้ มีปุ๋ยกินต่อเลย ต้นวังหันปุ๋ยเกินเอาดินออก ดินเขาเก็บไว้ครับเอาไปใส่ให้ต้นไม้ได้อยู่ครับ ดินเขาเก็บไว้ เขาเอาถิ่มดินตัวนั้นมีปุ๋ยมีคาอยู่ เขาก็เอาไปใส่ให้ต้นไม้ ยอดเริ่มโผล่ยาวแล้วครับเมื่อนั้นเห็นขาวๆน้อยเดียว มาเมื่อนี้ใหญ่โตแล้วครับใหญ่เติบแล้วครับ ข้างบนนี้ผมก็จะเอาออกครับ สีโชว์เป็นรากเขาครับ ออกเลย รากเขา เดินแล้วเขาสาเหตุที่เขาบ่ตายคือเขาสู้ได้เพราะว่ารากเขาเดินแล้ว รากเขาเดินแล้วเขาก็เลยบ่ตาย สาเหตุครับ แป๊บนึงครับเพื่อนๆ ง่าย ง่ายต่อการเอาออกครับ หางานเพื่อนไปเลยเดี๋ยวผมก็ลาก เพื่อนเพื่อต้องการอยากให้เพื่อนเห็นครับ นี่ครับลากเขา ลากแก่จนพอแห้งแล้วครับ ต้องแต่งออก ในเมื่อรอดแล้วก็ เฮ็ดให้มีคุณค่าครับ รากหลายแห้งก็ย้อนบ่ตายครับ หมดกินจักเทื่อยังกินจักเทื่อก็ย้อนบ่ตายรากหลายแห้งตัว เออ บ่สมต้นครับผม <laughs> เดี๋ยวให้ เขาออกมาเขาสิงามเลยล่ะขั้นต้นเขาออกมาสำเร็จแล้วเขาสิงามเดี๋ยวผมสิเปลี่ยนไปเป็นกระถาง จากขวดน้อยๆนี่ผมเลี้ยงไว้ก่อน หลังจากนั้นผมจะเปลี่ยนไปเป็นกระถางเลย นี่ครับ ผมก็จะมาแต่งนี่ออกเลยโดยมีเท่านี้แหละครับนี่ ส่วนเกินจากนี้เขาเขาสิโชว์ลงไปข้างล่างครับ ที่ออกมานี่ถือว่าเกินครับ อันใดเป็นเกินออกมาใหม่ๆขาวๆเอาออกเลยครับ เพราะว่าอยู่ข้างล่างเขาหากินเขาจิบ่ได้ต้องมาพะวงรากข้างบนครับ ตัดออกเลย อันนี้เป็นรากตัวไม้นี่ห้อยขาดครับเพื่อนๆห้อยขาด ห้อยขาด เป็นรากตัวไม้หลังจากเลี้ยง เอาออกเลยครับบ่ต้องไปเสียดายเพราะว่า รากที่ลงไปเหลือเฟือแล้วครับ ซอยเหลือตัวเองได้แล้วครับ เฮ็ดจังไดก็บ่ตายแล้ว หากแข็งแดงแบบนี้น่ะ คือหาก หาก สู้ได้แล้วยังได้แล้วกับสภาพอากาศข้างนอกได้แล้ว บ่ต้องกังวลบ่ต้องมาห่อแล้วครับบัดนี้ มีแต่ โชว์เลยบ่ต้องห่อแต่ว่าตอนนี้รอ รอตั้งแต่ต้นออกมาติ แทนที่สิได้ออกมาแต่โดนมดก็มากินซ้ำแล้วซ้ำอีกสองเทื่อสามเทื่อก็บ่ได้จักเทื่อ นี่รอบที่สามนี่ได้กินสิได้บ่ ก็เริ่มออกมาอีกแล้วครับที่ไหนได้ผมมาโยงเบิ่งที่ไหนได้เอ้าหมดกินคือบ่ตายเห็นไอ้ได้ รากเขาเดินแล้วเดินออกหลายแห้งครับ นี่ คุณนะ รากหนาตั้งนั้นเลย ที่จริงเขาเป็นบักพร้าวใหญ่เด้ เห็นจังสิเขาเป็นบักพร้าวต้นใหญ่เด้ แต่ว่ามดมากินยอดอ่อนยอดหยังเขามันก็เลยเหลือซ้ำนี่จึงเฮ็ดให้เป็นจังซี่ ครับ พร้าวต้นใหญ่พอแห้งแล้ว บอกง่ายเหมือนกับว่ามาเอายอดใหม่ละเริ่มใหม่ แต่การเอายอดมันผันเลิกเกินไป หมดเขาเอาให้เอาจำโค่นเอาจำโค่นต้นเลย <laughs> โอ้ย เห็นว่าคนมาวางว่าอะไรมาเอาไปทาว่าเอาหมดก็ได้ <laughs> ครับ ก็สิประมาณนี้ซ้ำนี้ครับผมว่าได้แต่งดีหยังหลายเพราะว่าอีกรอบหน้าผมจีคันมันได้ใบสมบูรณ์ใบนี้ขึ้นมาสมบูรณ์แล้วเนี่ย ผมสิมาเปลี่ยนกระถางครับบาดนี้ มาเปลี่ยนกระถางรากนี่ผมก็จะออกเลยครับเพราะว่ามันหอยอยู่บนแล้ว โอ้แข็งครับแข็งแข็งเป็นไม้แล้วครับเป็นไม้แล้วราก อืม ก็สิเปลี่ยนนั่นซ้ำนี้ก่อนยกไว้ซ้ำนี้ก่อน ว่าทันเทศยังหลายแต่ผมก็สิบ่ฮอเด้ เพราะว่าหากมันแดงมันแข็งแต่ผมบ่ฮอ นี่แหละคือการ โดดกินสองรอบสามรอบก็เลยบ่ได้จักเทื่อแทนที่สิได้ใบงามแล้วจากรากก็หลายสิได้โชว์แล้วก็เลยได้ซ้ำนี้ครับเพื่อนๆครับเอ้า ฝากเป็นแนวทางนะครับเด้อ เบิ่งแล้วถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อครับช่องประภาสมะพร้าวบอนไซครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ